เพื่อให้ผู้ชายช่วยชีวิตตัวเอง ผู้หญิงอย่างไม่เต็มใจได้แก้เข็มขัดใต้ผ้าห่ม จากนั้นเธอก็ถอดกางเกงออกด้วยน้ำตา ชายหนุ่มข้างๆเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบยื่นมือทั้งสองเข้าไป หลังจากคลำหาสักพัก เขาก็ finally จับเข็มขัดได้ จากนั้นชายหนุ่มก็ใช้แรงดึงอย่างแรง ในวินาทีถัดไป ขาอันหนึ่งที่หักก็โผล่ออกมา เมื่อเห็นฉากที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ ชายหนุ่มต่างก็รู้สึกตื่นเต้นจนเหงื่อออก เมื่อเผชิญกับความเจ็บปวดจากกระดูกหัก เขากลับไม่ร้องออกมาแม้แต่เสียงเดียว เตรียมพร้อมแล้ว ชายหนุ่มที่ไม่เคยสัมผัสกระดูกมาก่อน เริ่มทำการจัดกระดูกให้ผู้หญิงด้วยมือเปล่า แต่ในสภาพที่ไม่มียาชา ความเจ็บปวดเช่นนี้คนธรรมดาไม่สามารถทนได้ ท่ามกลางเสียงดังกรอบแกรบ ผู้หญิงก็ยังหมดสติไป โชคดีที่ชายหนุ่มแข่งขัน ประสบความสำเร็จในการช่วยจัดกระดูกให้เขา แต่ไม่นาน ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นต่อหน้าเขา นั่นคือการไปห้องน้ำอย่างไร ไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องเรียกชายที่นอนอยู่บนเตียงชั้นบนอย่างเขินอาย ไม่คาดคิดเลย คนที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นเจ้าชายที่สูงส่ง กลับมาช่วยเขาหลังจากเครื่องบินตก เขายิ่งไม่คาดคิดว่าคนนี้จะมาขอแต่งงานกับเขาในไม่ช้า หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ ผู้ชายวางกระทะเหล็กไว้ข้างล่าง ก่อนจากไปยังไม่ลืมที่จะปลอบเขา ไม่มีใครจะรู้เรื่องนี้ รักษาหน้าตาของเขาไว้ได้ในที่สุด หลังจากผู้ชายออกมา มองไปที่แอนตากติกที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง เขาไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะทำอย่างไรในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายแบบนี้ เพื่อความอยู่รอด จากนั้นมีถังเหล็กใส่น้ำมันดึงดูดความสนใจของเขา เขาเช็ดหมี่ที่อยู่ด้านบนออก เมื่อมองอย่างละเอียดพบว่ามีดีเซลเหลืออยู่ แปดร้อย ลิตร ผู้ชายดีใจจนไม่รู้จะพูดอะไร รีบวิ่งไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ขอแค่ให้มันทำงานได้ตามปกติ แล้ว เขาและรุยอี้จะไม่ต้องตายเพราะความหนาวที่นี่ ด้วยความหวัง เขาดึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ได้ยินเสียงคำรามของเครื่องจักร ผู้ชายดีใจจนเต้นไปมา ในขณะนั้นเตาผิงในบ้านก็เริ่มเย็นลง เมื่อเห็นภาพนี้ รุยอี้มีมุมมองใหม่ต่อเจ้าชายคนนี้ มีมุมมองใหม่อีกครั้ง เขามักจะนำความหวังมาในช่วงเวลาที่เขาหมดหวัง โชคดีที่ที่นี่ยังมีสิ่งของมากมายที่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้ กระป๋องที่ทีมสำรวจทิ้งไว้ ชายหนุ่มยังคงคิดถึงรสชาติที่เขาอยากกิน คืนนี้เขาควรจะกินระสาดไห รุยอี้จึงเดาได้จากวันที่และแหล่งผลิตที่อยู่ด้านบน ว่าพวกเขาอาจจะอยู่ห่างจากสถานีแสงเหนือในจีน เพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร แม้จะรู้ระยะทางแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุทิศทางที่แน่นอนได้ ในที่ที่มือถือไม่มีสัญญาณ ที่ขั้วโลกใต้ที่เข็มทิศใช้การไม่ได้ การหาสถานที่แบบนี้แทบจะเหมือนหาตะขอในทะเล ดีเซล แปดร้อย ลิตรที่อยู่ข้างนอก ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของสองคนเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า วัน นั่นหมายความว่า พวกเขาต้องหาสถานีแสงเหนือให้ได้ภายในเวลานี้ มิฉะนั้นถ้าสถานการณ์เลวร้ายลง พวกเขาจะถูกแช่แข็งตายที่นี่ ไอ้บ้าเขาตายอยู่กลางทาง ไม่นานแผนการค้นหาทีมสำรวจจึงเริ่มขึ้น ตอนนี้สิ่งเดียวที่รู้คือทางตะวันตกคือมหาสมุทร ดังนั้นชายหนุ่มจึงต้องค้นหาทางตะวันออก และทิศเหนือและใต้ทั้งสามทิศ เขาตัดสินใจเริ่มจากทางตะวันออกที่พระอาทิตย์ขึ้น ในช่วงเวลาที่ขั้วโลกใต้มีความเร่งรีบ พระอาทิตย์ขึ้นจากทางใต้ เฮ้อ พระอาทิตย์จะขึ้นจากทางใต้ได้ยังไงกันล่ะ ตอนที่อยู่ที่ขั้วโลกใต้พระอาทิตย์จะไม่ตกเลย เขาหมุนอยู่บนฟ้าคุณพูดมากขนาดนั้นฉันก็ฟังไม่เข้าใจฉันมีอันนี้ได้ไหม เข็มทิศที่ติดมากับโทรศัพท์มือถือใช้ไม่ได้ที่นี่ที่นี่มีละติจูดสูงเกินไปแม่เหล็กใต้ดินทางใต้จะต่างจากทางเหนือคุณพูดถึงแม่เหล็กใต้ดินทางใต้หรืออะไรนี่และขั้วแม่เหล็กใต้ดินกับขั้วโลกเหนือใต้ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงยังไงที่นี่ก็เป็นที่แปลกประหลาดพระอาทิตย์ขึ้นจากทางใต้ใช่ไหมฟังไปฟังมาก็ยังไม่เข้าใจตัวเองดังนั้นเขาจึงหันเป้าหมายไปทางเหนือเพราะหมอดูบอกว่าโชคของเขาในปีนี้อยู่ที่ทิศทางนี้คือเหนือ แต่ที่ขั้วโลกใต้ที่ขาวโพลนแบบนี้การหาศูนย์วิจัยที่มีแค่ไม่กี่ห้องนั้นไม่ง่ายเลยการหาศูนย์วิจัยนั้นพูดได้ยากแล้วสถานีแสงเหนืออยู่ที่ไหน แต่ผู้ชายกลับแสดงออกถึงความมองโลกในแง่ดีอย่างมากก็ถือว่ามาที่นี่เพื่อท่องเที่ยวแล้วกันถึงขนาดถ่ายรูปกับเพนกวินเลยแต่เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขามีความสุขมากแค่ไหนหลังจากนี้เขาจะสิ้นหวังมากแค่ไหนถ้าคุณจ้องมองฉันฉันก็ไม่สามารถทำออกมาได้ ทองคำมากมายก็จะให้คุณฟังเขาโม้ที่นี่แม้แต่ภูเขาน้ำแข็งข้างๆยังทนไม่ไหวจึงแตกออกมาเลยแน่นอนว่าจะต้องไปด้วยกันกับคนนี้แม้แต่เวลาจะเช็ดก้นก็ยังไม่ให้เขาเลยผู้ชายจะเคยเห็นภูเขาน้ำแข็งที่มีอารมณ์รุนแรงแบบนี้ได้อย่างไรดึงกางเกงขึ้นแล้วก็รีบหนีในขณะที่อีกฝ่ายกำลังจะทุบเขาเขากระโดดหลบไปข้างๆแล้วก็หลบไปหลังหินข้างๆรอดพ้นจากอันตรายได้อย่างสำเร็จกลับไปแล้วยังไม่ลืมที่จะอวดผู้หญิงแต่ผู้หญิงที่ฉลาดก็สามารถคาดเดาได้จากสิ่งที่เขาอธิบายคาดเดาว่าทิศเหนือคือทะเลเพราะภูเขาน้ำแข็งจะปรากฏเฉพาะในทะเลดังนั้นตอนนี้เหลือเพียงแม่น้ำทางทิศตะวันออกและทิศใต้สองทิศทางจากนั้นก็ได้รับการยืนยันจากผู้ชายทางทิศตะวันออกก็เป็นทะเลเช่นกันตอนนี้เหลือเพียงทิศทางสุดท้ายเพราะก่อนหน้านี้เขาค้นหาได้อย่างราบรื่นก็หมายความว่าจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในไม่ช้าในขณะนี้เวลาผ่านไปสิบเจ็ดวันแล้วที่พวกเขาประสบปัญหาการเดินทางไกลสี่สิบกิโลเมตรทุกวันทำให้ผู้ชายผอมลงอย่างมากแต่คุณอย่ามองเขาแบบนี้ตอนนี้แต่เขาก็สามารถได้ตัวหยวนหยวนมาได้แต่ไม่ต้องกังวลทุกคนยังมีโอกาสดังนั้นเขาจึงตัดสินใจตกปลาเพื่อให้รางวัลตัวเองสักหน่อยชายหนุ่มเพิ่งนอนลงได้ไม่นานก็มีเสียงจากเบ็ดตกปลาเขารีบลุกขึ้นนั่งเขาจับเบ็ดแล้วดึงขึ้นอย่างแรงทันใดนั้นปลาสีดำตัวหนึ่งก็ถูกดึงขึ้นมาแต่ในขณะที่เขากำลังเตรียมกลับเพื่อส่งการบ้านให้กับรูอี้จู่ๆก็มีเสียงดังจากใต้เท้าในวินาทีถัดมาชายหนุ่มตกลงไปในชั้นน้ำแข็งความสูงที่ตกลงมาทำให้เขาสลบไปทันทีข้างหน้าคือหน้าผาที่ลึกไม่เห็นก้นเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเห็นภาพนี้ขาเขาก็อ่อนแรงชายหนุ่มรีบมองหาทางออกแต่เขาหมุนวนอยู่สองวันก็ไม่มีผลลัพธ์ใดๆที่แปลกกว่านั้นคือเขากลับมาที่จุดเริ่มต้นทุกครั้งที่นี่เหมือนกับเขาวงกตเลยทีเดียวในช่วงที่สิ้นหวังเขาคิดจะจบชีวิตตัวเองแต่เมื่อคิดถึงรูอี้ที่บ้านเขาจึงถอยกลับเพราะรูอี้เคยพูดว่าถ้าเขาตายเธอก็จะไม่อยู่คนเดียวชายหนุ่มรวบรวมความกล้าตัดสินใจที่จะลอดผ่านช่องแคบนี้หวังเพียงว่าฝั่งตรงข้ามจะมีทางออกแต่เสื้อผ้าที่ใส่อยู่มันหนาจริงๆบวกกับช่องว่างนี้มันแคบมากบีบอยู่นานก็ขยับได้แค่เล็กน้อยที่แย่กว่านั้นคือตอนนี้ติดอยู่กลางทางอยากถอยก็ถอยไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจทำให้สุดใช้แรงทั้งหมดที่มีบีบเข้าไปไม่สนใจว่าจะทำให้บาดเจ็บภายในหรือไม่ในที่สุดเขาก็มาถึงอีกฝั่งได้สำเร็จแต่เรื่องโชคร้ายก็เกิดขึ้นต่อเนื่องขณะที่เขากำลังเตรียมคลานออกไปตามรูเสียงดังโครมครามดังขึ้นอีกครั้งตามมาด้วยการถล่มของชั้นน้ำแข็งครั้งที่สองเขาถูกฝังอยู่ข้างในอย่างมีชีวิตติดอยู่ในพื้นที่แคบและมืดแบบนี้ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกกลัวร่างกายสั่นเทาไม่หยุดความรู้สึกแบบนี้เหมือนถูกรถบรรทุกใหญ่ทับอยู่ทำให้หายใจไม่ออกโดยเฉพาะในสภาพที่ไม่มีแสงสว่างแบบนี้ความรู้สึกอึดอัดพุ่งขึ้นมาในใจทันทีคนที่มีความสามารถในการรับมือไม่แข็งแกร่งอาจถึงขั้นถูกอัดจนขาดอากาศหายใจในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งของรูมองเห็นลมพายุที่พัดแรงข้างนอกและน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนหน้าต่างเขารู้ว่าหลายวันแล้วที่ชายหนุ่มยังไม่กลับมาอาจจะเกิดเรื่องกับทนายความแล้วพอนึกถึงตรงนี้น้ำตาก็ไหลออกมาไม่หยุดที่แย่กว่านั้นคือลมแรงทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าลัดวงจรห้องนั้นทันใดก็กลายเป็นนรกน้ำแข็งไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องลากขาเจ็บออกไปเขาค่อยๆคลานออกมามาถึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อพยายามเปิดมันอีกครั้งแต่เชือกกลับขาดและเขาก็ไม่สามารถทำได้เขาได้แต่ล้มลงบนพื้นอย่างหมดหวังมองไปที่ฝากระป๋องข้างๆเขาตัดสินใจเลือกที่จะฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือสาบานว่าจะไปกับชายคนนี้แม้ต้องตายแต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายคนนี้จะสามารถหนีออกจากชั้นน้ำแข็งได้สำเร็จชายหนุ่มรู้ว่าตนยังไม่ได้กลับบ้านมานานรูอี้ต้องเป็นห่วงแน่ๆเขาไม่กล้าชักช้ารีบวิ่งกลับมาแต่เมื่อมาถึงห้องกลับไม่เห็นเงาของเขาเขาก็รู้ทันทีว่าสถานการณ์ไม่ดีแน่นอนพอออกมาก็เห็นรูอี้ที่หายใจรวยรินโชคดีที่เขากลับมาได้ทันเวลาอีกฝ่ายยังมีการเต้นของหัวใจที่อ่อนแรงฉันตกลงไปในรอยแตกของน้ำแข็งเราจะอยู่รอดไปด้วยกันได้ไหมในขณะนั้นเขาได้ค้นพบเขาเหมือนจะตกหลุมรักชายหนุ่มผู้มีอำนาจคนนี้แล้วทุกครั้งเขาสามารถนำมาสู่ตัวเองได้เมื่อพักฟื้นเสร็จแล้วชายหนุ่มได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาสถานีแสงเหนืออีกครั้งตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบสี่วันตั้งแต่พวกเขาถูกขังแต่โชคร้ายที่ภัยพิบัติได้กลับมาเยือนเขาอีกครั้งเพราะเขาใช้เวลานานในการทำกิจกรรมในหิมะชายหนุ่มเป็นโรคตาบอดสีทัศนวิสัยของเขากลับกลายเป็นหม่นมัวทันทีเขาเริ่มคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเหนื่อยเกินไปถึงได้เป็นแบบนี้คิดว่าแค่ใช้หิมะประคบก็จะดีขึ้นแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นผลคือยังคงเห็นแต่ความขาวโพลนชายหนุ่มจึงตระหนักว่าดวงตาของเขาอาจมีปัญหาเขาต้องการรีบกลับบ้านแต่เพราะมองไม่เห็นทางเขาจึงพลัดตกจากเนินเขาโดยไม่ตั้งใจโชคดีที่เหตุการณ์นี้กลับทำให้เขามาถึงใกล้บ้านแต่ระยะทางแค่ร้อยเมตรนี้สำหรับเขามันเหมือนกับการเดินในเขาวงกตเขาเริ่มรู้สึกตื่นตระหนกเขาจึงรีบเรียกชื่อของรูอี้เขาถึงกับไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าคนที่เขาเรียกจะได้ยินหรือไม่แต่สิ่งนี้คือความหวังเดียวของเขาเขาจึงต้องตะโกนสุดเสียงโชคดีที่รูอี้ในบ้านได้ยินเสียงของเขา ฟู่ชุน ฟู่ชุน ฟู่ชุนฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่ฟู่ชุน ฉันมองไม่เห็น คนสองคนที่โชคชะตาแสนเศร้าก็ช่วยกันกอบกู้ชีวิต ผู้ชายก็เริ่มร้องไห้ด้วยความกลัวเป็นครั้งแรก โชคดีที่อาการนี้เป็นเพียงชั่วคราว ขอแค่ไม่โดนแสงแดด อีกสองสามวันก็จะฟื้นตัวได้แล้วคุณหวัง ไปทางขวา และแบบนี้คนหนึ่งกลายเป็นขาของอีกคน อีกคนกลายเป็นตาของอีกคน ดูแลกันและพึ่งพากัน ผู้หญิงตัดหนวดยาวของเขาออก ยังจัดหาผ้าปิดตาให้เขาเป็นพิเศษ ด้วยการป้องกันจากผ้าปิดตา ผู้ชายตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งเพื่อค้นหาการต่อสู้ด้วยเลเซอร์ งั้นคุณต้องเดินตามทิศทางนี้ น่าจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ เข้าใจไหม อืม โชคดีที่คนนี้ตอบสนองได้เร็ว ระหว่างทางเขาเจอแมวน้ำตัวหนึ่ง เห็นว่าเขาหน้าตาดี ผู้ชายจึงเริ่มแหย่เขามาร้องให้กับฉันเถอะ คุณต้องตอบตกลงใช่ไหม ฉันยอมรับ คุณก็ดีเหมือนกัน ตากลมหน้ารูปไข่ กลับไปแล้วจะมีมื้อค่ำใต้แสงเทียนทุกวัน ดูสิคุณผอมไปขนาดไหนแล้ว แต่ภัยพิบัติก็มักจะเกิดขึ้นต่อเนื่อง เขาเห็นฝูงปลาน้อย เขาคิดว่าจะจับพวกมันขึ้นมาทานให้เต็มอิ่ม แต่ในขณะนั้นก็มีเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น มันคือวาฬตัวหนึ่ง หางของมันแค่แตะไปที่หญ้าทะเลเล็กน้อย แต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายชายคนนั้น กลับกลายเป็นการทดสอบชีวิตและความตาย ในอีกวินาทีเขาก็ตกลงไปในทะเลที่ลึกไม่เห็นก้น เพราะการสะท้อนของแสงอาทิตย์ทำให้เขาสูญเสียทิศทาง เขามองไม่เห็นทางออกอีกต่อไป เขากำลังจะถูกจมน้ำตาย โชคดีที่การปรากฏตัวของฝูงเพนกวินนำความหวังในการมีชีวิตรอดมาให้เขา เจ้าตัวน้อยเหล่านี้จับเหยื่อเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน พวกมันชี้ทางหนีที่ถูกต้องให้กับชายคนนั้น จากนั้นเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อว่ายตามเพนกวินขึ้นไป เขาได้หลบหนีออกมาได้ด้วยการนำของเจ้าตัวน้อยเหล่านี้ และสามารถหลบหนีออกมาได้สำเร็จ แต่เพราะเขาเปียกโชกไปทั้งตัว ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิต่ำเช่นนี้ เขาจะถูกแช่แข็งได้ในไม่ช้า เขารีบหยิบลูกกวาดที่เตรียมไว้ขึ้นมา แล้วกินมันเข้าไป การทำเช่นนี้จะช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายได้ชั่วคราว เขาเดินไปอย่างมึนงงเช่นนี้ ร่างกายของเขาแข็งจนไม่สามารถงอขาได้ตามปกติ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ชายหนุ่มในที่สุดก็กลับถึงบ้านอย่างเซซัง จากนั้นเขาก็เหมือนกับรูปปั้นน้ำแข็ง นอนราบลงไปอย่างเงียบๆ หยุนอี้รีบช่วยเขาถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด เพื่อให้กล้ามเนื้อสามารถสร้างความร้อนขึ้นมาได้ หลังจากนั้นเขารีบใช้ความร้อนจากร่างกายของตัวเองให้ความอบอุ่น การทำเช่นนี้เพื่อเร่งการไหลเวียนของเลือดในร่างกายชายหนุ่ม เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนที่ถูกแช่แข็งตาย โชคดีที่การจัดการ สีหน้าของเขาก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาตื่นขึ้นชายหนุ่มตัดสินใจว่าจะกินให้เต็มที่ เพื่อเติมพลังงานให้กับร่างกาย แต่ในขณะนั้นเสียงเคาะประตูอย่างเร่งด่วนดังขึ้น ชายหนุ่มตื่นเต้นคิดว่าเป็นทีมกู้ภัย แต่เมื่อวิ่งออกไปดูข้างนอกไม่มีใครเลย เขารู้สึกสงสัยเล็กน้อย แต่เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ในขณะนี้เขาเริ่มรู้สึกกลัว หรือว่าเขาจะเจอผีที่ขั้วโลกใต้ คนจริงหรือผีจริง ในขณะนั้นประตูถูกเปิดออกทั้งสองคนตกใจจนต้องหลบอยู่ใต้โต๊ะในวินาทีถัดมาเพนกวินตัวหนึ่งเดินเข้ามาใช้เวลานานที่แท้ก็เป็นชาวพื้นเมืองของขั้วโลกใต้เมื่อเห็นเจ้าตัวเล็กที่อ้วนกลมนี้ผู้ชายทันทีคิดจะจับเขากินเธอทำอะไรอยู่ ฉันกำลังทำอาหารอยู่นึ่งดูไหม ถ้าเธอกล้านึ่งเขาฉันจะตุ๋นหวูฟู่ชุนไม่มีซอสถั่วเหลืองแล้วหวูฟู่ชุนไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องยอมแพ้ใครจะไปรู้ว่าอีกฝ่ายคือภรรยาครึ่งหนึ่งของเขาพวกเขายังตั้งชื่อให้เขาว่าเจ้าตัวเล็กอ้วนชื่อรุยอี้ต้องการจะรับเขาเป็นลูกบุญธรรมผู้ชายต้องออกไปข้างนอกและกลับบ้านดึกทุกครั้งก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ต้องระแวงอยู่ตลอดเพิ่มความสนุกสนานเล็กน้อยพวกเขาไม่รู้ก็คือเจ้าตัวเล็กนี้จะช่วยผู้ชายค้นพบการต่อสู้ด้วยเลเซอร์ในอนาคตแม้ว่าผู้ชายจะมองว่าเขาคืออาหารแต่เจ้าตัวเล็กกลับมองเขาเป็นเพื่อนหรืออาจจะเขาแค่ชอบจิกก้นผู้ชายอย่างเดียวและความสัมพันธ์ของเขากับรุ่ยอี้ก็เริ่มมีความอบอุ่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวภายใต้การดูแลที่ไม่ทอดทิ้งของผู้ชายเขาก็ finally สามารถใช้ไม้เท้าเดินได้เพราะการมาของเจ้าตัวเล็กเรื่องดีๆยังคงดำเนินต่อไปในวันนั้นผู้ชายบังเอิญเก็บเศษอุกกาบาตได้ต้องรู้ว่าสิ่งนี้มีค่ามากมายเขาดีใจมากรีบเอากลับไปให้รูอี้ดูทำไมเศษอุกกาบาตนี้ดูแปลกๆเหมือนพูดเล่น ฉันจะบอกว่านี่มันขี้ชัดๆอะไรคือเศษอุกกาบาตขี้อุกกาบาตเหรือห้าห้าแม้แต่ครูที่แบ่งส่วนแบ่งให้แมวน้ำก็เคยเห็นนี่มันชัดเจนว่าเป็นของที่คนทำ ใครเป็นคนทำ แม้ผู้ชายจะเก็บของผิดแต่ก็เพราะฮอเดอร์พิสูจน์ว่าเขาหาทางถูกสถานีแสงเหนือจะต้องอยู่ไม่ไกลแต่โชคดีมักจะมาพร้อมกับโชคร้ายเนื่องจากขาดวิตามินซีเป็นเวลานานผู้หญิงเป็นโรคเลือดเสียต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไป ฟันจะหลุดทีละซี่ เล็บก็จะหลุดออกด้วย ฟื้นคืนชีพ คุณเคยให้ความหวังฉันสองครั้ง ครั้งหนึ่งคือการเอาขี้ออกไป อีกครั้งคือการเก็บขี้กลับมา ช่วยเหลือกันในยามลำบาก ไม่ดีกว่าหรือที่จะลืมกันในโลก ไม่ว่าคุณจะมีฟันกี่ซี่ ไม่ว่าคุณจะกลายเป็นคนขาเป๋ในอนาคตหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้อาบน้ำกี่วัน ไม่ว่าจะหอมแค่ไหนหรือเหม็นแค่ไหน ฉันจะรักคุณอย่างเต็มใจเสมอ คุณยินดีที่จะอยู่ที่ปลายโลกนี้ไหม ยอมรับเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณไหม ลืมกันในโลกกว้าง ไม่ดีกว่าหรือถ้าเราช่วยเหลือกัน ขอบคุณคุณ ฉันไม่ยินดี ฉันอยากให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างดี เราจะทิ้งทะเล ให้ฉันกลับบ้านเถอะ ฉันชอบที่นี่ แต่ไม่มีที่สำหรับคุณข้างๆฉัน ที่นี่คือบ้านของฉัน แต่ไม่ใช่ของคุณ ฉันกลับมาแล้ว